นี่คือหลักฐาน เห็นไหม ตรงนี้แหละ เมื่อวันก่อนนะฉันเห็นงูตรงนี้ นี่คือหลักฐานว่า ใช้สายยางฉีดน้ำ
ตอนตัวนี้มันมันไม่มันไม่นี่ด้วย มาด้วย
ไหม้กระถางเจ้าด้วย
ตัวล่างมันจะมีนี้ตกมา
คุณมันไหม้กระถางด้วยใช่ไหม
ใช่
เนาะ
จากลงน่าจะไม่กระถางด้วย
โอ้ ไม่โฟม
ยังว่าน้ำมันดับไฟ
ถ้าเอาน้ำมาดับ
อืมแล้วตอนที่เฟรมเดินมาน่ะ ไฟลุกขึ้นเลยเหรอ
อืมมันลุก
ลุกขึ้นสูงไหม
ไม่มันสูงมัน มันเป็นลำดับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
เป็นควันขึ้นไหม
ควันเยอะเลย
โอ้
ก็ได้คันโฟม
เอาแล้วนี่คืออะไรหายไปเนี่ย
กระถาง
กระถางไหม้เหรอ
ใช่ เห็นเสร็จ
อืม
เฮ้ย เมื่อกี้เมล็ดทานตะวันก็ละลายไม่ใช่
อืมนี่ไหม้จริงๆนะเนี่ย นี่คือร่องรอย
แล้วเขาอยากดูข้างใน
ไฟไหม้
โอ้ไม่มีให้ดูข้างในอ่ะ
ขนาดโฟมยังไหม้เลยอ่ะ
ตอนนั้นชีวิ่งอะไรนะวิ่งสาย
แต่ว่าตอนที่เฟรมเห็นเปลวไฟน่ะ
เออชีวิ่งมากัน ชีวิ่งไล่เอาสาย
ก็เลยไปเรียกน้องเหรอ
เออ
จ้า
ดูกิมกี่ต้นหอมฉันไหม้เลย
อร่อยแล้ว
ต้นหอมไหม้ เชื่อไหมเนี่ยฉันเห็นงูตรงนี้แหละ เนี่ยกิมกี่
หรือว่ามันจะมาบอกเหตุ
ไม่รู้งูตัวนั้นไม่ได้แบบจะฉกฉันนะ
แล้วทำไมตาเจ้าดำน่ากลัว
เฮ้ย
จ้ะ
จริงๆตอนที่ตอนที่แม่เดินมานะงูตัวนั้นหยุดแล้วก็จ้องแม่จ้องแบบมองแบบเลี้ยวแบบหันเลี้ยวกลับไปเงี้ยหันแบบหันหน้ากลับไปเงี้ย หมายถึงว่างูน่ะหันหน้ามาทางนี้แต่พอแม่เดินมางูก็หันหน้ากลับไปมองแม่เงี้ย เลี้ยวหลังกลับไปมองประมาณนี้แหละ
จะขอดูงูแล้วกัน
แม่ก็เลยจ้องหน้าอ่างูแล้วแม่ก็
จะลงงูมันโผล่มา
พูดว่านะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่ใช่แล้วงูแบบนั้นมันมันดูมีพิษไหมอะ
งูเขียวอ่ะไม่รู้ว่าเขาบอกว่างูเขียวพระอินทร์น่ะ ฉันก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายนะฉัน นะโมตัสสะ แผ่บุญให้อีกต่างหากนะ และปรากฏว่างูตัวนั้นก็เลื้อยไปที่ไม้แย่ๆเลื้อยไปหลังรถไง
เอาไปทิ้ง
นี่แหละงูอยู่ตรงนี้แหละงูอยู่จุดนี้
อาจจะได้มันเต็มหน้าเราก็ได้
อืม
ที่ล้าง
ที่ล้าง
เออ
ก๊อกน้ำใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอามาฉีด
อ่า เพิ่มก็ขันมา
อืม
อย่าถึงเนาะ ถ่ายคลิปให้
โอ้โห อุ๊ยถ้าใครเห็นตอนนั้นไม่มีใครมาถ่ายคลิปหรอกกิมเค
เราจะมาถ่ายคลิปว่า
ตกใจ เนี่ยดูโอ้ไม่แบบ
ผมผมบ้านเราไฟไหม้
อันนี้โฟมนะเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นโฟม โอ้แบบนี้น่ากลัวมากๆเลยอะ เออดีว่าดีว่าเฟรมเดินมาเห็นเนาะ ถ้าไม่มีคนเห็นในงานเข้าเลยนะเนี่ย
เอาคุณแล้วมันไหม้ตรงนี้ไหม
ไม่นะ
นี่ไงกระถางหายไปเลยอะ
แล้วมัน ไหม้แถวๆนี้ไหม
ไหม้ตัวนี้ไหม้อันนี้มันน่าจะไหม้ตัวนี้ก่อนข้างบนนี้
กระถางหาย กระถางหาย
แล้วมันค่อยตกลงมา
ตรงนี้มันเป็นอ่ม อ่มไฟหรือเปล่า
หมายถึงว่าโดนโดนความร้อนเหรอ
อันนี้เป็นไฟแล้วมันโดน
ใช่
โดนแสงแดดเห
กระจกเหรอ
มันเป็นไม้แห้งไงเนี่ยเนี่ยมันเริ่มไหม้นี่
รอ
ปึ๊บปึ๊บคราวนี้ไม้มันน่าตกลงมาตรงแล้วก็ไหม้นี่เพราะว่าอันนี้มันใช้เวลาไหม้นานกว่า
อ๋อนี่นี่เป็นรอยไหม้นี่ไง
อืม เนี่ยมันน่าจะเริ่มไหม้นี่ก่อน
อ๋อไหม้ตรงนี้
กรอบๆเลย
คราวนี้มันไม้มันน่าจะ
อ๋อ อุ้ยนี่ไงนี่
มันแตกแล้วก็ตกลงมา
นี่เป็นรอยไหม้
ใช่
รอยไหม้รอยไหม้
แล้วก็
โอ้ขนาดกระถางไม่เหลือเลยอะ
แล้วก็แบบมันน่าจะไหม้กระถางก่อน เพราะกระถางนี้มันไหม้ยาก
ค่ะกระถางอ่ะเอ้ยแข็ง
อืม
คราวนี้มันไม่ค่อยมาไหม้นี่แล้วก็มาดับทัน
เมื่อกี้กระถางแข็งแล้วเนี่ยตรง
มันน่าจะมีเศษไม้นะเศษไม้นะ
ถึงว่าตอนที่เฟรมเห็นเปลวไฟน่ะ
เออชี้วิ่งมาก่อน ชี้ก็เลยเอาสาย
ก็เลยไปเรียกน้องเหรอ
เออ
น้องก็เลยไปเอาสายไฟมาดับ
ใช่เอาสายสายนั่นสายตรงรางที่ราง
ที่ราง
เออ
ก๊อกน้ำใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอามาฉีด
อ่า เพิ่มก็เอาขันมา
อืม
อยากเห็นเนาะ
โอ้โห อุ๊ยถ้าใครเห็นตอนนั้นไม่มีใครมาถ่ายคลิปหรอกกิมเค
เราจะมาถ่ายคลิปว่า
ตกใจ เนี่ยดูโอ้ไม่แบบ
ผมผมบ้านเราไฟไหม้
อันนี้โฟมนะเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นโฟม โอ้แบบนี้น่ากลัวมากๆเลยอะ เออดีว่าดีว่าเฟรมเดินมาเห็นเนาะ ถ้าไม่มีคนเห็นในงานเข้าเลยนะเนี่ย
เอาคุณแล้วมันไหม้ตรงนี้ไหม
ไม่นะ
นี่ไงกระถางหายไปเลยอะ
แล้วมัน ไหม้แถวๆนี้ไหม
ไหม้ตัวนี้ไหม้อันนี้มันน่าจะไหม้ตัวนี้ก่อนข้างบนนี้
กระถางหาย กระถางหาย
แล้วมันค่อยตกลงมา
ตรงนี้มันเป็นอ่ม อ่มไฟหรือเปล่า
หมายถึงว่าโดนโดนความร้อนเหรอ
อันนี้เป็นไฟแล้วมันโดน
ใช่
โดนแสงแดดเห
กระจกเหรอ
มันเป็นไม้แห้งไงเนี่ยเนี่ยมันเริ่มไหม้นี่
รอ
ปึ๊บปึ๊บคราวนี้ไม้มันน่าตกลงมาตรงแล้วก็ไหม้นี่เพราะว่าอันนี้มันใช้เวลาไหม้นานกว่า
อ๋อนี่นี่เป็นรอยไหม้นี่ไง
อืม เนี่ยมันน่าจะเริ่มไหม้นี่ก่อน
อ๋อไหม้ตรงนี้
กรอบๆเลย
คราวนี้มันไม้มันน่าจะ
อ๋อ อุ้ยนี่ไงนี่
มันแตกแล้วก็ตกลงมา
นี่เป็นรอยไหม้
ใช่
รอยไหม้รอยไหม้
แล้วก็
โอ้ขนาดกระถางไม่เหลือเลยอะ
แล้วก็แบบมันน่าจะไหม้กระถางก่อน เพราะกระถางนี้มันไหม้ยาก
กระถางอ่ะเอ้ยแข็ง
อืม
คราวนี้มันไม่ค่อยมาไหม้นี่แล้วก็มาดับทัน
เมื่อกี้กระถางแข็งแล้วเนี่ยตรง
มันน่าจะมีเศษไม้นะเศษไม้นะที่มันตกลงมาเดี๋ยวดู
เนี่ย
เดี๋ยวชี้โคตรแจ๋วเลยไอชี้วิ่งนำไปเลย
ฮะ
แล้วก็แบบดึงกันสายเมื่อกี้ต้องมาอยู่ในเหตุการณ์โคตรเท่เด็กเปิดน้ำเออเปิดน้ำปุ๊บ
สายนี้ เอาสายนี้มาฉีด
ชั่ว
ไหน
มีน้ำ
มีหลักฐานเหรอ
มีน้ำ
มีหลักฐานมีน้ำ อืมเกิดจากอะไรนะ ไม่เลยอะเธออยู่ข้างกรงนกเลยนะ
ไม่ได้ละ ดีนะมันไม่
อันนี้ไหม้ไหม เมื่อกี้
ดีนะมันไม่เผานกเจ้าอ่ะ
อันนี้มันไหม้ไหมไม่ไหม้
นี่ อย่าว่าจังสัน
ทำไมมันต้องละลายละ
ดีว่าพี่เฟรมเดินผ่านมาเจอเนาะกี่โมง
อ่าเฟรมอยู่เฟรมบน
เดินผ่านมาเจออะไรมันอยู่ข้างบน
ฮะ
อยู่ข้างบน
เอ้า
อยู่อยู่ข้างบนแต่เปิดหน้าต่าง
เปิดหน้าต่าง กำลังเปิดหน้าต่าง
อ๋อหมายถึงว่าเฟรม
เจ้าก็ได้ยินได้กลิ่น
หมายถึงว่า หมายถึงว่าเฟรมอยู่ชั้นสอง
ใช่เพิ่งแต่งตัวเสร็จกำลังจะออกจากบ้านก็เลยเปิดหน้าต่าง
จะไปจะไปโรงเรียนเหรอ
อืม
ใช่
แล้วเฟรมก็ได้กลิ่นเหมือนมีควันขึ้นมาเหรอ
ใช่ตอนแรกก็งงกำลังเดินดูในบ้านมันก็ไม่มีอะไรใหม่อาจจะแบบตอนแรกก็มองส่องไม้ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
มาจากบ้านอื่นหรือเปล่า
นึกว่ามาจากบ้านอื่นที่ไหนได้
ใช่ใช่
คุณ
บ้าน
มือฉันเปื้อนขี้เถ้าแล้ว
ข้าง
อืมแต่ตอนนั้นรถคันนี้ไม่ได้จอดแล้วใช่ไหม
ๆไม่จอดนี่แหละเอ้ยไม่ได้จอดไม่จอดเออตอนนี้ไม่ได้จอด
ฮะ รถคันนี้เลื่อนไปคันตรงนู้น
ใช่
อะไรอะ
ทำไมเฟรมกลัวงูเหรอ
ไม่ไม่ไม่อะไรมันโดนขา
จิ้งเหลนหรือเปล่าเอ้ยจิ้งหรีดหรือเปล่า
เฮ้ยฉันเจองูอยู่แถวนี้แหละงูเขียว
ไม่ไม่
จริงนะฉันยังคิดอยู่เลยว่า
ขยับไป
แต่งูตัวนั้นไม่ได้แบบจะทำท่าฉกฉันเลยนะ เหมือนบอกเหมือนจะมาบอกอะไรฉันสักอย่างนะ ฉันก็จ้องมองหน้างูงูก็จ้องมองหน้าฉัน เนี่ยอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อืม หลังจากนั้นฉันก็ นะโมตัสสะสามจบฉันก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะแบบคิดอะไรไม่ออก นะโมสามจบฉันก็แผ่บุญให้งูงูก็เลื้อยไปเลยอะ วันนี้ไฟไหม้กระถางต้นไม้ อือหือ ดูหอมค่ะ ดีว่ามีคนเห็น ถ้าไม่เห็นนะ เผอิญว่าลูกอยู่ ชั้นสองนะคะทุกคนอยู่บ้านชั้นสอง ก็เห็นควันลอยขึ้นมา เขาก็เลย ลงมาดูค่ะ อืมขนาดโฟมไหม้เลยอะ โฟมไหม้ ดูหอมไหม เนี่ยวันนั้นกิ๊กกี้เห็นงูอยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคน อยู่ข้างๆกับโฟมตรงนี้แหละ ตอนที่งูเลื้อย อ่าอยู่ตรงบริเวณนี้อยู่ๆงูก็หยุด หยุดแล้วก็หันมามองเราอะไรประมาณนี้ค่ะ กิ๊กกี้ก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์ใช่ไหมคะตอนนั้น ก็เลยตั้งนะโมสามจบ แล้วก็แผ่บุญให้งูค่ะ สักพักหนึ่งงูก็เลื้อยไปด้านหลังรถนะ เลื้อยไปด้านหลังรถตรงนี้ และงูก็เลื้อยเข้ามาที่ไม้แย่ๆค่ะ หลังจากนั้น กิกกี้ก็ไม่เจองูตัวนั้นอีกเลย แต่เห็นรอยร่องรอยว่าเลื้อยออกจากบ้านไปอะค่ะ เหมือนมีรอยงูเลื้อยออกนอกบ้าน เสียงอะไรอะ เสียงจิ้งจก จิ้งจก จะชอบมาอยู่ไม้แย่ๆ มีงูไหมเนี่ย แต่งูที่เห็นนะเป็นงูเขียวพระอินทร์นะทุกคน ก็ไม่มั่นใจว่ามีพิษหรือเปล่า แต่ตอนนั้นกิกกี้ไม่คิดจะทำร้ายนะ ไม่คิดจะใช้ไม้ตีด้วยนะ คิดว่าจะปล่อยให้เขาเลื้อยออกไปนอกบ้านเฉยๆค่ะ ใครมีข้อคิดเห็นยังไง ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าหลังจากที่เราเจองูและมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะเนี่ย โชคดีที่ลูกชายเห็นเปลวควันขึ้นมา และใช้น้ำเนี่ย ฉีดดับได้ทันเวลา ถ้าไม่มีคนอยู่งานเข้าเลยนะ ขอบคุณงู หากงูตัวนั้นมาช่วยเรา ขอให้งูได้รับบุญ ขอให้งูตัวนั้นไม่ทำร้ายใคร หากเขามาบอกเรื่องราวให้เราป้องกันตัวเอง เราก็จะได้ขอบคุณนะคะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือจุดที่กี้เจองูค่ะทุกคนอยู่ตรงนี้เลยนะ กิกกี้ลบคลิปเก่าออกไปแล้วค่ะ แต่แต่ยังแต่ได้ลงคลิป เก็บไว้ดูค่ะ เจออยู่ตรงนี้แบบจ้องกิกกี้นานมากเลยนะ ไม่ได้จ้องว่าจะกัดเรานะคะทุกคน แต่สายตางูที่มองเราเนี่ย มองเราด้วยความ อ่า เป็นมิตร ด้วยความรัก ไม่ได้คิดจะทำร้ายเราอ่ะ กิกกี้มีความรู้สึกแบบนั้นนะ อยู่ตรงเนี้ยค่ะ คืองูเนี่ยเลื้อยไปข้างหน้า แล้วก็หันกลับมามองเรา กิกกี้ก็มีความรู้สึกได้สบตางูด้วยนะ แต่กิกกี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะใช้ไม้ตีหรือไล่เขาหรือทำร้ายนะ ก็ขอ อ่า ความเมตตา เพราะกิกกี้ก็ไม่ได้คิดทำร้ายงูอยู่แล้ว ก็คิดว่างูจะไม่ทำร้ายกิกกี้นะคะ แต่วันนี้ลูกชายเล่าให้ฟังว่า เกิดเหตุค่ะทุกคน ปกติตรงนี้จะเป็นกระถางต้นไม้นะคะ กระถางที่กิกกี้ปลูกต้นไม้ไว้ ตอนนี้ไหม้หมดเลยค่ะทุกคน นี่คือร่องรอยของ เอ่อ โฟมที่ไหม้นะคะ ส่วนหอมเนี่ยดำปิดปีเลยค่ะ อันนี้กิกกี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ สี่ห้า วันเองนะคะทุกคน ทำคลิปนี้นะคะ ก็กำลังหาสาเหตุว่าทำไมเกิดไฟไหม้ ทำไมไฟไหม้ได้ ในช่วงเวลากลางวัน ไหม้โฟมอะ ไหม้หมดเลยนะคะทุกคน อืม ต่อไปก็ต้องระมัดระวัง วันนี้นะคะได้สอบถามลูกๆค่ะว่ามีใครมาเล่นไฟหรือเปล่า ปรากฏว่าลูกๆ เอ่อ ไม่ได้เล่นค่ะทุกคน ปกติลูก ลูกกิกกี้ไม่ ไม่ดื้อนะ ไม่แบบ ไม่ดื้อไม่ซนนะ ลูกบอกว่าอาจจะเกิดเป็น อาจจะเกิดจากความร้อนนะคะ ตรงนี้เราเอาไม้มาแขวนไว้เพราะว่า อ่า เรารื้อศาลาเก่าออกใช่ไหมคะ ก็เลยแขวน แขวนไม้เก่าไว้ตรงนี้ แขวนไว้ข้างๆเนี่ยค่ะ เรายังหาที่แขวนไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็เลยมาแขวนไว้ อ่า ข้างๆกับกรงนก ที่ต้องแขวนว่ามีมันมีร่อง ร่องแขวนได้ ก็น่าจะมาจากสาเหตุนี้แหละ ประมาณว่าไม้ไหม้นะคะ และเศษเปลวไฟก็เลยไหม้กระถาง วันนี้ก็มาเก็บ ภาพเหตุการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นจริงที่บ้านเราค่ะ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กิกกี้มีสติ มากกว่าเดิม หากคิดจะทำอะไรก็ต้อง มีสติ นี่คือสิ่งที่คอยเตือนเรา หากเราไม่มีสติ ทุกอย่างก็จะ มอดไหม้แบบนี้นะคะ วันนี้มาเก็บภาพ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้เพื่อนๆได้ ชมร่วมกันนะคะ